มาค่ะทุกคน เดี๋ยววันนี้เราจะมารีวิวโดเอลกันนะคะ นาง super epic ตัวใหม่ เป็นสาย healer นะกองกลาง แบบ heal ฉ่ำๆเลยล่ะ เดี๋ยวเราจะมาอ่าน skill นางก่อนนะคะ แต่ก่อนรับชมคลิปนี้เรามีร้านเติมเกมถูกและดีมาแนะนำ ร้านเติมเกมคุณภาพ รับเติมเกม Cookie Run Kingdom รับเติมเหรียญเว็บตูน และเกมอื่นๆอีกมากมาย เติมเร็วทันใจตอบแชทไวปลอดภัยแน่นอนฝากไว้ด้วยนะคะ ฟื้นฟูพลังชีวิตของเพื่อนร่วมทีมทั้งหมด เป็นระยะเวลาหนึ่ง รวมถึงเพิ่มพลังโจมตี ลด debuff และเพิ่มการลดความเสียหายให้ ในตอนท้ายความเชื่อมั่นจะเปล่งแสง แล้วฟื้นฟูเพื่อนร่วมทีม อีกทั้งจะสร้างความเสียหาย แล้วก็ผลักศัตรูออก แล้วก็มอบเอฟเฟกต์ประกาศคำสอน นอกจากนี้เมื่อใช้ skill จะลบล้าง debuff ทั้งหมดที่ลบล้างได้ ของเป้าหมายที่มีเอฟเฟกต์สาวกแห่งห้วงลึก รวมถึงจะมอบพรแห่งการอุทิศตน และความเชื่อแห่งการอุทิศตนให้ แล้วก็ฟื้นฟูพลังชีวิตทุกครั้งที่เป้าหมายได้รับความเสียหาย ตามระยะเวลาที่กำหนด ซึ่งในช่วงที่ปรับใช้พรแห่งการอุทิศตน ก็จะทำให้อยู่ในสถานะมีภูมิคุ้มกันต่อสถานะที่ไม่สามารถเคลื่อนไหวได้ ก็คือเป็นล็อกขา Feel Shadow Mill นะคะ เมื่อการต่อสู้เริ่มขึ้น จะมอบเอฟเฟกต์สาวกแห่งห้วงลึก ให้กับเพื่อนร่วมทีมที่มีพลังโจมตีสูงสุด ยกเว้นตัวเอง ซึ่งจะเพิ่มการลดความเสียหาย แล้วก็เพิ่มพลังโจมตีให้เป้าหมาย ที่ได้รับเอฟเฟกต์ดังกล่าวนะ นอกจากนี้เมื่อเป้าหมายที่มีเอฟเฟกต์สาวกเนี่ยไม่สามารถต่อสู้ได้ ก็จะทำการเสียสละอันสูงส่ง โอ้โห ดูตั้งชื่อ แล้วก็เพิ่มพลังป้องกัน แล้วก็เพิ่มพลังโจมตีให้กับโดเอล จากนั้นจะเพิ่มให้กับเป้าหมายที่มีพลังโจมตีรองลงมา ซึ่งในกรณีที่โดเอลไม่สามารถต่อสู้ได้ เป้าหมายของสาวกแห่งห้วงลึกก็จะเพิ่มพลังโจมตีอีก และรอบการฟื้นฟูพลังชีวิตก็จะเร็วขึ้น ก่อนที่การต่อสู้จะเริ่มขึ้น โดเอลจะเพิ่มการลด cool time ตามสัดส่วนการเพิ่มขึ้นของพลังชีวิตของตัวเอง แล้วก็จะไม่ได้รับผลกระทบจากสถานะที่ไม่สามารถเคลื่อนไหวได้ จะคล้ายๆกับไอตัว Mystic เลยนะเนี่ย คือเปิดไฟมาชีจะไม่โดนล็อก จะไม่โดน stun อะไรเลยตรงนี้คือจุดที่สำคัญมากเลยนะคะ จะเพิ่ม cool time เพิ่มการลด cool time สิ ตามพลังชีวิตที่เพิ่มขึ้นเนี่ยไอตรงนี้คือสำคัญมาก นี่เลยนะคะ นี่อยู่ตรงนี้เลยนะ เพิ่ม 1% ต่อการเพิ่มขึ้นของพลังชีวิต 4% สูงสุด 20 ก็คือ cool time เนี่ย 20 เนี่ย เราต้องใช้พลังชีวิต 80% เลยนะคะ ถึงจะทำให้ cool time เนี่ยได้ 20 ก็คือเราต้องใส่เป็นท็อปปิ้งพลังชีวิตนั่นเองนะคะ ให้มันได้ 80% นะ แต่ว่า ไอตัวเนี้ยมันจะปั้นง่ายขึ้นนิดนึงเพราะว่าเวลานางเริ่ม fight มาเนี่ยจะมีการเพิ่มพลังชีวิตสูงสุดของตัวเอง 30% นั่นหมายความว่าเราทำแค่ 50% นะคะในเปอร์เซ็นต์ของแบบบิสกิตอะไรภาพรวมเนี่ยทำแค่ 50% เพราะว่าชีมีให้ตัวเอง 30 อยู่แล้วนะคะคือ skill ของนางเนี่ยจากที่อ่านเนี่ยก็จะเป็นการ heal แหละแล้วก็จะไป buff ไอตัวหนึ่งอะเป็นพิเศษเลยก็คือตัวที่พลังโจมตีสูงสุดนะคะนี่ ถ้าเป็นตัวที่แบบโฟกัสเนี่ยจะ heal ให้ตัวนั้นแบบสุดๆไปเลยนะคะแล้วก็จะมีการเพิ่มลด debuff ด้วยนะคะไอตรงสาวกแห่งห้วงลึกเนี่ยจะเพิ่มพลังโจมตีให้กับตัวที่เลือกเอาไว้นะคะแล้วก็ลดทอนความเสียหายลดความเสียหายสุดท้ายที่ได้รับ 22% และดูสนั่นนะนี่มีฟื้นเลือดนะคะ 1% ของพลังชีวิตสูงสุดของโดเอลทุก 10 วิฟื้นฟูทุก 5 วินะคะเมื่อแกร่งขึ้นการเสียสละอันสูงส่งเพิ่มพลังป้องกัน 20 พลังโจมตีของโดเอล 25% ซ้อนทับสูงสุด 2 อัน อันนี้ในกรณีที่เพื่อนที่เรา mark เอาไว้ตุยนะ จะเกิดการเสียสละนะคะ แต่ว่าถ้ายังไม่ตุยเนี่ยก็จะได้พลังโจมตีแล้วก็ได้ลดทอนความเสียหายตรงนี้นะคะแล้วก็จะมีฮิวเลือดให้เพื่อนเด้งไปเด้งมานะคะวิธีการบิวของชีอ่ะนี่เลยนะคะจะทำแบบนี้เลยนะ ก็คือเอาเป็นเซตเลือดล้วนเลยนะคะความจริงอ่ะเราทำแค่ 50% นะจากที่อ่านเมื่อกี้นะเพราะว่ามีเพิ่มเลือดตรงนี้ 30 ถ้าเราเล่นใน Arena เนี่ยเราจะได้ในส่วนของนาฬิกาตรงนี้ที่ลด cool time ให้อีก 25% แล้วก็เราจะได้ตรงเนี้ยถ้าเราทำเลือดเนี่ย80เนี่ยเราจะได้อีก 20 นะคะ cool time มันจะล้นมากๆเลยเพราะฉะนั้นไม่จำเป็นต้องแบบไปพยายามแบบโอ๊ยเดี๋ยวฉันจะใส่อันนี้เป็น cool time ดีกว่าใส่ทาท็อปปิ้งเป็น cool time ดีกว่าหรือว่าอุ๊ยฉันอยากจะใช้ท็อปปิ้งเป็น cool time ดีกว่าไม่ต้องไปพยายามทำเลยนะคะเพราะว่า cool time มันล้นอยู่แล้วนะจากนาฬิกาเอยจาก passive ของตัวละครเอยเนาะเราเน้นอึดไปเลยก็คือแบบทำเลือดเกิน 80 ไปได้เลยนะคะ ในส่วนของบิสกิตเนี่ยก็ใช้เป็นลดความเสียหาย2 cool time 2นะคะหรือจะทำเป็นเลือดก็ได้นะไม่ต้องลดความเสียหายก็ได้นะก็อย่างที่บอกว่าเลือดล้นไปเลยก็ได้จะได้อึดนะคะก็คือมี2ทางเลือกนะเลือด2 cool time 2หรือว่าลด2 cool time 2แบบนี้นะคะอันนี้จะเป็น cool time แบบ max ที่สุดของนางแล้วนะเดี๋ยวเราจะมาดูเอฟเฟกต์กันก่อนนะคะนี่โอ้ยโดเอลความสวยมาก
ขอเดินตามองค์การ
โอเค บึมมี damage ด้วยมอนตาย ปีกฉ่ำ นี่นะคะก็จะเป็นการเลือกแบบสาวกคนหนึ่งนะเป็นพิเศษก็คือในที่นี้คือเลือกได้แค่เพียวเนี่ยชีก็ล็อกเพียวเอาไว้นะคะ แล้วเพียวเนี่ยจะมีเอฟเฟกต์บนหัวแบบนี้เลยนะ และดูลดนะคะนี่ไง พรแห่งการอุทิศตนสนั่นเวอร์
ขอเดินตามองค์
อีกรอบหนึ่ง บึมฉ่ำนะเป็นตัว heal ที่มี damage นิดหน่อยนะคะ อันไหนขอลองดูซิมีอะไรเพิ่มอีกบ้างอ่ะ อันนี้สาวกแห่งห้วงลึก จะมี2 buff เลยเหรอ โอเคโอเค อันนี้อะไรอ่ะ แสงแห่งความจริง อันนี้น่าจะเป็นของเพียวนะคะเนี่ย อ่ะกดกดกด มีแค่นี้แหละ skill เชียร์ คล้ายๆกับฟีนองเซียเลยนะ คือแบบเลือกเพื่อนหนึ่งตัวที่โจมตีแรงที่สุด แล้วก็แบบ support ตัวนั้นไปเลย คือตัวละครเชียร์ทำมาแบบ สวยเกิน แต่ว่าเสียงแมนฉ่ำ คือความหลากหลายความลื่นลมนะคะ ตัวละครเนี่ยฉันชอบมากนะคะ อ่ะประมาณนี้ไหนขอดูตอนจบสิ จะเป็นยังไง ตอนจบคือแบบ โอ้ท่าตอแหลมาก
ราชินีของข้า
นะคะ คือท่าแบบจริตกะมาก คุณน้อง นี่คือ combo ที่สนั่นแน่นอนนะคะ ในตอนนี้นะ ฉันไม่แน่ใจว่ามันจะแก้ทางShadow Mill ได้เลยหรือเปล่า วิธีการเช็คก็คือเราลองเช็คกับแบบทีมเก่าๆก่อน อย่างเช่นทีมนี้นะ อ่ะลองดูนะฝึกซ้อมนะ ใช้โดเอลตีกับทีมที่มีเมโลบันนี่นะคะ ตัวละครมันฉ่ำเกินอ่ะ ฉันชอบมากเลย ฉันชอบเยโดเอลมากเลย และดูแบบมีท่ามีทางนะคะ อ่ะเพียวโดนล็อก อ๋อแต่ว่า คือ ชีจะไปให้ buff กับ Eternal ใช่ไหมในกรณีนี้เนี่ย เออใช่ เพราะฉะนั้นเพียวก็โดนล็อกไปเนี่ยแหละ สรุปคือไม่ได้ช่วยอะไรนะ คือชีจะกันแค่ Eternal ไง อ่ะ มารอดู Eternal นะคะ ก็ตุยอยู่ดีนะ แต่ว่าฮิวช่ำอ่ะ เมโลบานี่น่าจะตบนะคะเนี่ยแบบเนี้ย เนี่ยฮิว30 ล้านคืออะไรอ่ะ โดเอลเนี่ยจะกัน damage ได้ไหมมาดูนะ เป็นทีมที่ปวดหัวมากๆเลยนะ
เห็นว่าทุกอย่าง
สำหรับทีมนี้นะ ฉันเจอเนี่ย ฉันค่อนข้างแพ้บ่อยนะทีมเนี้ย เอาประมาณ 1.5 ละกันความเร็วนะคะ โดเอลฮิวชัม เพียวยืนได้ ด้วยความที่โดเอลมันฮิวสนั่นมากๆอ่ะ เพียวเลยรอดนะเนี่ย ดูสิ กระแทกกระแทก เออ holy heal ต่อ แล้วก็เพียวเราอ่ะ คือชุบตัวเองได้อีกไง เฮ้ย คือ ชีติด meta Arena ไม่ก็ สนาน อันนี้คือแบบทีมที่มาตีฉันแล้วฉันแพ้นะเนี่ย โดเอล MVP มาดูกันว่าฮิวเท่าไหร่ 36 ล้าน oh my god นี่มันเรื่องบ้าอะไรคะเนี่ย นี่นะคะทีมกันบ้านฉันเนี่ยที่แพ้เนี่ย เย้พวกเนี้ยมาตีฉันสนั่นเมืองเวอร์ นี่เลยทีมนี้เลยนะคะ อีกรอบหนึ่งนะคะไป เฮ้ยคือปกติทีมเนี้ยตียากอยู่นะ
คอยมองดูอยู่เสมอ
เอาดีๆ เฮ้ยชอบมากโดเอลแล้วคือมันตัวมันสวยอะ คือมันตัวกระเทยอะเข้าใจ feel ไหม ความปีกความอะไรอะ แต่ว่าเสียงแมนฉ่ำมาก ชอบมาก ดูดีดูดีฮิวฉ่ำเลยอะ Oh my god Oh my god นี่แหละ super epic ที่ถูกต้อง นี่แหละ MVP สนั่น ฮิว30 ล้านสนั่น Oh my god Oh my god นี่นะคะข้อดีของนางคือนางจะมีลด debuff 20% นะคะ นาน 15 วิซ้อนได้ 2 นั่นเท่ากับว่าลด debuff 40% คือชีเป็นตัวที่แบบดีกว่าเมโลบันนี่ไปแล้วอะสำหรับฉันนะ เดี๋ยวฉันจะตีที่มาตีบ้านฉันนะคะ ตีไปเรื่อยๆเลย ใหญ่พวกเนี้ยมาตีบ้านฉันแล้วชนะ ฉันจะแก้แค้นให้หมดด้วยโดเอล ไปเลย เริ่มค่ะ ฮิวชามโดเอล เฮ้ยเพียวเกือบตุย แลดู เฮ้ย อุ้ยแรงนะ ฝั่งนู้นแรงนะ เออเพียวชุบ ฮิวชำฮิวชำฮิวชำ เพียวคือเหยื่ออารมณ์ ไม่ <laughs> เป็นไรค่ะ จอยๆค่ะ แล้วคือตัว damage เราอะ damage แรงขึ้นอีกเพราะว่าโดเอล buff damage ให้กับตัว damage เราอีก ลองดูนะคะ เป็นทีมของเทพอัศนีนะ ทีมนี้ก็ค่อนข้างที่จะแรงเหมือนกัน โดเอลเนี่ยจะกันซีนได้ไหม มาดูนะคะ เฮ้ยแอบแรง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 โดเอลฮิว โดเอล ฮิวช่ำอุ้ยแอบแรงมากแอบแรงมากอุ้ย ยังไงคะเฮ้ยโดเอลจะตาย ฮิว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  oh my god ยังอยู่เลย ยังอยู่เลย เห็นไหม ทีมนี้แรงมากๆนะคะ แต่ก็ยังรอดนะคะ อะไรกันเนี่ย แล้วชีฮิวฉ่ำตลอดเลยนะ นานๆทีนะคะ จะเห็นตัว super epic เนี่ย มีที่ยืนกับเขาบ้างเนาะ อันนี้คือถูกต้องเลยล่ะ โอ้ยแล้วฉันอยากรู้ว่าชีจะเอาไปตีแบบพวกบอสกิลอะไรเงี้ยได้บ้างปะ เพราะว่า patch เนี้ยมันเป็น patch ของบอสกิลไง แต่ว่า วันที่ฉันรีวิวโดเอลอ่ะ คือเป็นวันที่เปิดเซิร์ฟวันแรกเลยนะ patch ใหม่เนี่ย เพราะฉะนั้นบอสกิลอ่ะยังไม่เข้านะคะ เลยอาจจะยังไม่ได้แบบพาไป test ในส่วนนั้นเนาะ super epic อ่ะคือเป็นตัวที่ควรมีจุดยืนมีที่ยืนใน arena บ้างถูกต้อง เพราะว่าตอนนี้เท่าที่เห็นนะก็จะมีแค่ราชาภูตซึ่งตก meta ไปแล้วนะคะ อะไรแบบนี้ดีแล้วนะคะ เราจะได้แบบรู้สึกว่ามีแบบ อันดับใหม่ๆ rank ใหม่ๆบ้างไม่ใช่ว่าเห็นแต่แบบ Beast Ancient อะไรเงี้ยเข้าใจ feel ไหม อันดับแบบว่า super epic อะไรเงี้ยบ้างก็ดี นะคะตอนนี้เหลือแค่ตัว epic นะที่ตบหลายใน arena นะคะฉันไม่รู้ว่าดวงฉันดีด้วยหรือเปล่าฉันสุ่มได้มาแบบ 4-5 ตัวค่ะ น่าจะดวงดีนะคะหรือว่าเขาปรับเพิ่ม rate มานะคะฉันก็เลยแบบได้โดเอลมาแบบรีวิวฉ่ำๆแบบนี้เลยนะ แล้วตอนนี้ฉันเล่นฉันก็ยังไม่แพ้นะ โดเอลฮิวฉ่ำเลยล่ะ เหมือนนางไม่ติดซีซีอะไรเลยปะเนี่ยดูดิ คือตัวนางแลดูแบบ ไม่อะไรกับใครอ่ะดูสิ เฮ้ยแล้วนี้คือโล่แบบใหม่หรอ แบบกัน damage ให้กับ Eternal Sugar เลยหรอ ทำไมเลือดมันเป็นหลอดขาวล่ะ โหพลังป้องกันแบบฉ่ำเลยหรอก็คือนางจะไม่โดนขัดอะไรเลย ตายละ
จะเหนือกว่าความจริงของข้าได้หรือเปล่า
ฉ่ำเกินโดเอล ดูสิคนอื่นเขาโดนซีซีกันหมดนะ อีนี่คือกด skill แล้วแบบเชิดๆเลยอะ เห็นไหมชีไม่โดนอะไรเลย นะคะ อีนี่โดนล็อกฉ่ำเลยล่ะ คนอื่นโดน stun เวอร์อีนี่คือแบบไม่โดนอะไรเลยค่ะโดนแค่ damage นะคะเว้ยแต่เกือบตุยอยู่ ลดฮิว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 เนี่ย มีโล่แบบใหม่หลอดขาวๆนะคะ ให้อีหวาน ฉ่ำเกิน ตาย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  เลอค่ามาก ฮิว40 ล้านรอบนี้จากที่เล่นมาเนี่ย อีโดเอลฉ่ำจริง แล้วคือแบบตัวที่ตุบจริงๆอ่ะคือมิสติก เพียวยังอยู่เลย แต่มิสติกกับตุบได้แล้วตอนเนี้ย อ่ะเพียวชุบตัวเองนิดนึง เฮ้ยรอบนี้แอบแรงเฮ้ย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 เกิดอะไรขึ้น เฮ้ยเฮ้ยรอบนี้ฉันแพ้ เฮ้ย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  รอบนี้ฉันแพ้ เกิดอะไรขึ้น ไม่นะ โอเคของแรงจริงนะคะภาพรวมอ่ะฉันชนะเยอะแต่ว่าถ้าคนที่ของแรงจริงก็คือสู้ไม่ได้หรอ มันก็ต้องมีบ้างแหละเพราะว่าบางคนเขาก็เติมสนั่นนะ อ่ะฮิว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  เพียวฮิว โดเอลฮิวเพียวฮิว โอเคโดนล็อกตุยเลยอะ ชุบแล้วก็ตุย เฮ้ยแรงมาก แต่รอบนี้เหมือนจะยืนไหวนะ โดเอลไปไม่รอดละไม่เป็นไร คนอื่นยังอยู่ แปลว่าทีมผู้ดักคีอ่ะคือเป็นทีมที่แรงที่สุดตอนนี้นะคะแอบเจาะระบบเราได้นะ ดูสิ ทีมนี้ก็ผู้ดักคีอีกแล้วนะคะนอกนั้นคือเราชนะหมดเลยอ่ะแรงปะ เนี่ยทีมนี้ก็น่าจะชนะนะคะ โอ้ยฉันชอบมากเลยโดเอลอ่ะ อยากให้ชีติด meta ไปเลย10 ปีนะคะเพราะว่าตัวละครสวย ตัวละครมีปีกมีปีกเท่ากับสวยเท่ากับฉ่ำ นะคะ ติดไปเลย10 ปีโดเอล โอ้ยฉ่ำมากเลยอ่ะ แต่ถ้าให้พูดตามตรงนะฉันรู้สึกว่าโดเอลเนี่ย คือฟีนองเซียอัปเกรด นะคะ เป็นฟีนองเซียที่แจก buff ให้เพื่อนฉ่ำแบบสุดๆแล้วก็ฮิวเพื่อนสนั่น นะคะ มีภูมิคุ้มกัน debuff อีกนะคะ นางคือฟีนองเซียอัปเกรดแบบขั้นสุดฟีนองเซียพรีเมียมนะคะแต่ว่าอีทีมเนี่ยแอบแรงอยู่ผู้รักคีดูซีรอบนี้จะชนะไหม เพียวโดนล็อกตอนแรกอะแอบน่าเป็นห่วง โอเคโดนล็อกฉ่ำเลยล่ะฮิวเร็ว ไหวไหมเนี่ย โอเครอบนี้ไหวนะคะ damage ชีแบบไม่ค่อยถึงนะ ชุบ ตีโดเอลคือยืนสนั่นเวอร์ด้วยความที่แบบชีบิวเลือดไง ชีไม่ได้บิวแบบพลังโจมตีเหมือนแบบฮิวตัวอื่นอะ ฉ่ำมากเลย แล้วนางฮิวตามเลือดของตัวเองอะก็คือถ้านางเลือดเยอะนางก็จะฮิวแบบนี้เลยนะคะ40 ล้านแบบนี้เลยอะเดี๋ยวฉันจะลองแบบสู้ต่อเนื่องไปเลยนะคะแบบใช้ตั๋วข้ามไปเลยนะ นี่ชนะอีกละ
เห็น
เอาไปต่อค่ะ
ราชินีของข้า
นี่ข้ามเลยค่ะ นี่ชนะอีกแล้วนะคะ โดเอล MVP นี่ข้ามไปให้หมดเลย นะคะด้วยความที่มันเพิ่ง re-season มา เราก็เล่นให้ฉ่ำไปเลยถ้าสมมติว่าทุกคนมีโดเอลแล้วเนี่ยจะเกิดอะไรขึ้นหลังจากนี้นะคะฉันอยากจะรู้ว่าการผสมกันระหว่างแบบสมมติเอาอีบันนี่ออกไปนะแล้วก็ใช้เป็นพูดอัคคีอย่างเงี้ย ถ้าสมมติว่าใช้เป็นพูดอัคคีไปตีกับทีมที่เป็นเพียวเนี่ย จะชนะไหมอะไรแบบเนี้ยพูดอัคคีตีเพียวนะคะ ในกรณีที่ทุกคนมีโดเอลหมดแล้วเนี่ยจะเกิดอะไรขึ้นนะคะ อ่ะไป เริ่มมาโดนล็อกเลย ยังไง ความจริงอ่ะ ถ้าเราทำ attack ให้เยอะกว่า Eternal Sugar ได้เนี่ยน่าจะสวยกว่านี้นะ ถูกไหม เฮ้ยแต่ชนะ ก็คือในกรณีที่ ทุกคนมีโดเอลเนี่ย ทีมผู้หลักคีเนี่ย ก็ยังจะชนะทีมเพียวนะคะ ก็แค่เอาเมโลบันนี่ออกแล้วก็ใส่เป็นโดเอลแทนไปเลยนะคะ จบๆโอ้ยฉันว่าถ้ามิสติกยังอยู่เนี่ยน่าสนใจมากเลยนะคะ อ่ะลองเป็น ตั้งค่าทีมนะคะ เอาเป็นนี่เลยผู้หลักคีนะแบบนี้นะ แล้วเราก็ฝึกกับทีมมิสติกโดเอล จะเกิดอะไรขึ้น นางมิสติกจะยังอยู่มาแก้ทางผู้อัคคีอยู่ไหม เริ่ม ยังไงคะยังไงคะยังไงคะ แลดูแลดู ตบ <laughs> แลดูตบ ไหวปะ ไหวปะ แต่เปิดมาแล้วตุยเลยนะคะมิสติก เฮ้ยแต่เหมือนฮิวมันแบบมันล้นน่ะแล้วมันชนะ อ๋อยมันคือตัวแทนเมโลบันนี่ มันคือตัวแทนแบบพวกตัว special เลยแหละโดเอลอะ ดูสิ ก็คือทีมมิสติกอะก็ยังแก้ในส่วนของอีผู้ดักคีได้อยู่ดี แต่ว่าต้องมีโดเอลนะคะ ก็คือโดเอลยืนพื้นทุกทีมแล้วตอนนี้ ถ้าอย่างนั้นทีมเทพอัศนีเนี่ย ที่ใช้เมโลบันนี่เนี่ย เอาโดเอลใส่ ก็คือจบใช่ไหม นี่นะคะ ลองดูนะ ลองสู้กับเพียวก่อนนะ เดี๋ยวฉันจะลองใช้ทีมเทพอัศนีโดเอลเนี่ย ตีกับหลาย ๆ ทีมดูนะว่าภาพรวมมันเป็นยังไงนะคะ ไหวไหม โดเอลฮิลตัวเดียวไหวไหม พอได้ไหม ก็สนั่นอยู่นะ เหมือนจะได้นะ อุ๊ย ไม่ได้วะ ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ สู้กับทีมอื่นล่ะ ยังไม่จบยังไม่จบขอลองก่อน ถ้าเป็นสู้กับโดเอลผู้รักคีล่ะ ในทีมเทพอัศนีเนี่ย ตีกันจะเป็นยังไง หรือว่าทีมนี้อาจจะต้องใช้เมโลบันนี่นั่นแหละ ไม่รู้นะคะ ยังไงยังไงยังไง ได้ไหมได้ไหม เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้โห ตายเลยเหรอ แรงวะ อันนี้คือแรงกว่าเดิมอีกอะ ทีมพูดอักคีกับโดเอลอะแลดูแบบสนั่นมากเลยตอนเนี้ย ตายละ เฮ้ยแล้วคือเทพอัศนีจะไปตีใครได้เนี่ยทีเนี้ย ถ้ามีโดเอลว่าเทพอัศนีน่าจะตุบไปด้วยนะเนี่ย จากที่ฉันลองเล่นๆดูนะ อันนี้คือแบบสรุปแบบคร่าวๆนะ ฉันไม่แน่ใจนะ แต่จากที่ลองดูตอนเนี้ยทีมเทพอัศนีอะแลดูแบบไปไม่ค่อยรอดเลยอะระหว่างเมโลบันนี่เนี่ย ทีมโดเอลเทพอัศนีกับเมโลบันนี่เทพอัศนี ใครจะอยู่ใครจะไป ลองวัดแบบนี้เลยดีกว่า นะคะ จะเป็นอย่างไร เออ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 โอ้โอ้ โอเค ฉันเห็นภาพแล้วแหละ
เดินตาม
ฉันว่าฉันเห็นภาพแล้วแหละ
เดินตามองค์การ
เมโลคือตุบหนักเลยอะ เมโลคือไม่สามารถแล้วอะแต่ทีมที่รู้สึกว่ายังไปรอดอยู่อะคือทีมนี้นะคะโดเอลเพียวนี่นะแล้วก็โดเอลมิสติกเนี่ยเอาไว้แก้ผู้ดักคีโดยเฉพาะนะคะ ก็คือ3ทีมนี้เลยผู้ดักคีโดเอล มิสติกโดเอลเพียวโดเอลเอาเป็นว่าขอจบการรีวิวไว้เพียงเท่านี้นะคะในอนาคตจะเกิดอะไรขึ้นเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะเพราะว่า potential ของยายโดเอลเนี่ยคือแบบจึ้งมากเนาะเดี๋ยวเรามาดูกันว่าจะมีอะไรอีกนะคะเดี๋ยวฉันจะมาอัปเดตให้ทุกคนฟังอีกเนาะเอาเป็นว่าคลิปนี้ขอจบลงไว้เพียงเท่านี้ฝากกดไลค์กันเยอะๆนะคะถ้าใครกดไลค์ขอให้โดเอลมาหาสนั่นเลยแหละเพราะว่าชิลลดนะคะ ขอไปแล้วค่ะไปเจอกันใหม่ค่ะบาย